ค่ะ
ค่ะ
วันนี้เรามาจะมาเซอร์ไพรส์แม่แอนนะคะ
วันนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์แม่แอนกันนะคะเราทำห้องไว้แล้ว งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่ก็กางมุ้งกับ
นี่นะคะแล้วก็กางมุ้งให้แม่แอน
เป็นบ้านปิกนิก แล้วแล้วก็
อันนี้คือที่แม่แอนมาเช่านะคะ
ทุกคนมาเราไปดูข้างใน
มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะเราก็เลยมาเช่าที่นี่นะคะ
มาปีแล้วเขากันเลยนี่ไปดูข้างในกันไหมคะ มาเลยค่ะ
นี่
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ถึงมันไม่ค่อยสวยแต่ก็ขอให้อยู่ได้ก็พอแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ มันเป็นบ้านแบบปิกนิกนะคะ มันก็เลยแบบ
นี่มันคือบ้านที่เขาให้เช่านะคะ มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเราก็เลยมาเช่าที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปให้ดู
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราไป
บรรยากาศ เดี๋ยวเราไปดู
เซอร์ไพรส์แม่แอนนะคะ
ทุกคนเราต้องพูดทุกคนเรา
บรรยากาศกันเถอะ แล้วก็
นี่
บรรยากาศข้างนอก
มาเห็นบรรยากาศนะคะ
ทุกคนเราจะมาเซอร์ไพรส์แม่แอนกัน
นี่นะคะ บรรยากาศนี่ ฟ้าก็มืดมืดๆนะคะ นี่ผีบ้านนะคะ นี่รถที่มาส่งแม่แอนนะคะ งั้นเราไปเซอร์ไพรส์แม่แอนกันเลยค่ะ จะพาแม่แอนไปที่ห้องนอนกัน
ไป
ไปเลย
ค่ะแม่รองเท้าค่ะไปเซอร์ไพรส์แม่แอนกันก่อนนะคะ
เซอร์ไพรส์กันนะคะ
แม่แอนจะรี
อะไรเนาะอยากรู้จังเลยวันนี้ลูกๆเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่ดีใจนะคะทุกคน
ไปดูกันเลย
หนึ่ง
ว้าว ที่นอนใหม่ โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ ลูกๆทำให้ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้คือบ้านเช่านะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขนเราขน
ยังวันนี้มาอยู่วันแรกไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะคะแต่ก็ทำอยู่นะคะ
เราขนของ
เพราะ
ใช่ค่ะวันนี้แม่แอนดีใจมากนะคะ
เดี๋ยวเราต้องรีบมาอาศัยนะคะ
ที่ลูกๆมาปูให้กวาดให้กางมุ้งให้ แม่แอนรู้สึกว่ามีกำลังใจมากเลยค่ะ
ดูของข้างนอก
ขอบคุณลูกๆมาก
นี่นะคะของเต็มเลยค่ะ
นี่นะคะของเต็มเลยค่ะ
ไข่เมื่อไอ้ลันไปเมื่อ
นี่คือไฟที่สวยงามมาก นี่กว้างมากเลยนะคะ นี่คนสวย
โอ้แม่แอนมีแตงลูก เดี๋ยวแม่ลูกขอบใจมากนะคะ ขอบคุณ
เราก็มีแค่นี้นะคะ คลิปเซอร์ไพรส์งั้นขอขอบคุณนะคะอย่าลืมกด
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจให้ให้กับทีมยอดดอย Channel ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ